ม นี่ นี่ คุณหลอกให้ฉันสอนปะเนี่ย
เออ เปล่า ไม่ไม่ได้หลอกสักหน่อย
โอ๊ย
เอ้า คุณ ไหนดูสิ
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ คุณตั้ม
เฉยๆนะคุณ